คุณหม่ำไปชวนมา แล้วก็บอกว่าพี่มาเล่นให้ผมหน่อย รับเชิญเป็นเกียรติหน่อยผมก็เลยมานะผมได้รับเกียรติจากมันจริงๆ มันด่าเสียผู้เสียคนเลยนะครับมาเป็นมือปืนยิงมาเฟียยิงพิเทพนะครับก็ได้เข้าฉากร่วมกันก็สนุกครับสนุกไม่ได้เล่นหนังมานานมากครับก็กระจายครับโอ้โหมือหนึ่งปิดหูมือหนึ่งยิงเพราะเป็นคนกลัวเสียงปืนมากเพราะว่ามีปัญหาเรื่องหูมาเพราะว่าเป็นคนมีหูขวาข้างเดียวก็เลยมันทำให้เวลาได้ยินเสียงปืนปั๊บเนี่ยมันพอเรามีหูขวาข้างเดียวปั๊บมันก็เลย ทำให้แสบแก้วหูก็เลยมีปัญหานิดนึงเลยต้องบางทียิงก็ต้องมือปิด หูซ้ายนะ นี่กำลังหาว่าทำยังไงถึงมีหูขวาสองข้างแล้วมันจะช่วยได้ เทพโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเทพโพงามไม่ต้องพูดถึงเขาแล้วเป็นเจ้าตำนานแห่งเสียงหัวเราะฉะนั้นถามว่าอยู่กับร่องกับรอยไหมไม่อยู่กับร่องกับรอยนะอยู่กูอยากจะไปทางไหนกูก็ไปทางนั้นก็เลยต้องตามกับพี่เทพกันให้หนุกหนานกันตอนนั้นเองมันเก่งเฉพาะพวกผมอะ จริงๆกับพวกสารแหน่ไม่เห็นแม่งเก่งเลยแต่มานั่งมาบ่นมาอะไรโอ้เขาจับใส่รถเนี่ยแทบตายเห็นไหมแทบช็อก อย่างพวกเราจะทำอะไรมันก็มาทำโอยเป็นผู้กำกับอยู่เบื้องหลังทำไม่โน่นไม่ถูกใจนี่ไม่ถูกใจ ที่สารแหน่มึงตายเขาไหมล่ะไอ้หน้ามืดขอให้หม่ำน้องรักทำโป๊ะแตก ทางแยกทางนรก100 ล้านฮาจริงๆฮาตั้งแต่วันบวงสรวงจนวันปิดกล้องเรื่องนี้ดูให้ได้ โป๊ะแตก แยกทางนรก เร็วๆนี้ที่ไหนติดตามเอาเอง ในเครือสหมงคลฟิล์ม